นะครับทีมฟุตบอลทุกทีมเลยนะครับที่ได้กล่าวมานะครับ
ปูย่าเสร็จก็มาเตะบอลเลยครับวันนี้ มีเตะบอลบ่ายสาม
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านเลยแล้วก็มีการงานที่รุ่งขึ้นไปนะครับมา
โบวิ่งไหวป่ะวันนี้
ห่างประตูวันนึงครับห่างกันวันหนึ่ง โอเค ยัดเฮ้ยเต็มโกหู จะได้ลงสายแหวกมาเองจังหวะนี้นะจะได้ลงสายเจาะมาสวยตรงนี้ได้หรือเปล่าลงสายมาจะได้ดารุลูตัดได้และจังหวะนี้ยังได้อยู่จะได้ดารุลูยังไงกันตรงนี้เซนแบ็กแล้วพิงมาเรียกมายังได้อยู่ด้านกองกลางแต่กลางยังไงก็บังบอลอยู่ยังไม่ส่งยังไม่คืนแล้วไหลบอลมาตีออกมาทางขวาจังหวะนี้ได้อยู่ข้างตีบอลมาทางกองกลางด้านดารุลูกาชาขึ้นมาจังหวะนี้แหวกบอลบี้ขยี้และจังหวะนี้ระวังกันด้วย ไม่เอายังได้อยู่ลงซ้ายก็ไม่ได้หมายค่า เลยมาได้ง่ายยังไงครับจังหวะนี้ดึงบอลแล้วตีบอลออกทางขวาจังหวะนี้ได้อยู่ด้านขวาดึงบอลไปเอาเข้ามากาชาขึ้นมาแล้วยังไงครับวันนี้มองเพื่อนแล้วแหวกมาเองแหวกมาเองได้หรือว่าไม่ได้ถึงด้านดารุลูยังไงไหลบอลมายังได้อยู่ด้านวานยกยาวๆมาด้านอาจารย์ยังไงครับจังหวะนี้ยังได้อยู่เลยก็บอกว่าเปิดลูกบอลแรกแล้วจังหวะนี้ยังไงก็บอกเส้นข้าง เป็นลูกทุ่งมาด้านร่มแล้วก็ร่มไทรครับ ร่มไทรยังไงก็ทุ่มไปแค่มายังได้บอลอยู่คนนึงแล้วยกด้วยซ้าย เปิดประตูชาเทยันเฮ้ย เหลือจะเชื่อ โอ้ประตูนี่ทรงดีวันนี้ว่าทางบอลแจ๋ว โอ้เอาแล้วตัดตัวมาแล้วดาลูลูยังไงแหวกมาออกซ้ายมาตรงนี้ก็อยู่คนตัดตรงกลางยังก็อยู่เบียดบี้ขยี้ขยี้จี้จี้อย่าได้อยู่คนนี้ยังไงครับล็อกเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายไม่ได้เราใช้
หมดแรงไม่ไหว
เอาครับเป็นบอลส่ง VIP ครับระดับนี่ครับเดินสายเมื่อยุค
เมื่อวานมาเตะบอลวันนี้ก็เล่นอีก
80 90นะครับ
แทบตายวันนี้
สนุกแน่คู่นี้ครับโคจรพบกันครับระหว่างบอลย่านกทมไอ้หนองจอก